สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้อาจจะว่ากันยาวๆเลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับกับเรื่องราวของม้าเหล็กสองล้อในสายพันธุ์ซีรีส์ ซี เอ็กซ์ ให้ปีกนก Honda เนี่ยครับที่เกิดในช่วงยุคปลายเจ็ดสิบถึงกลางยุคแปดสิบนะครับมีญาติโกโหติกาออกลูกออกหลานหลากหลายเวอร์ชั่นมากครับสำหรับไอสายพันธุ์นี้นะแถมยังมีขุมกำลังบล็อกห้าร้อยซีซีหกร้อยห้าสิบซีซีโอเพียบโดยจุดเด่นของสายพันธุ์นี้ทุกเวอร์ชั่นคือใช้พื้นฐานเครื่องยนต์แบบ V-twin แปดสิบองศานะครับวางยาวแล้วก็ลูกสูบเอียงยี่สิบสององศาแปดวาล์วนะครับแบบใช้ก้านกระทุ้งด้วยยกเว้นรุ่น จี แอล ที่ใช้ Overhead Valve นะครับโดยคลิปนี้จะพูดเรื่องราวแบบรวมมิตรนะครับยำใหญ่ของสายพันธุ์นี้รวมกันเลยนะครับแต่แปลกที่ว่ามีแยกเป็นสายพันธุ์ จี แอล เข้ามาคลุกเคล้าผสมในสายพันธุ์ของอ่าซีรีส์ ซี เอ็กซ์ นี้ด้วยนะครับจริงๆชื่อ จี แอล มันมีอ่าบล็อก inline อยู่ด้วยนะแต่นี่เป็นบล็อกสูบ V นะครับรูปแบบของสายพันธุ์ Honda ซี เอ็กซ์ นี้ทั้งหมดถูกแตกเป็นหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะโดยทั้งหมดถูกผลิตในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม แถมยังมีเครื่องยนต์ที่ติดตั้งหอยทากเทอร์โบมาอีกสองรุ่นก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะผมว่าซึ่งหากจะว่าไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เทอร์โบก็ยังถือเป็นการจุดเชื้อไฟที่เป็นกระแสใหม่ที่เกิดในยุคสมัยนั้นนะนะเผ่าพันธุ์แบรนด์ซามูไรด้วยกันในยุคนั้นก็มีหลายค่ายแทบเกือบจะทุกค่ายที่มีเครื่องยนต์เทอร์โบออกมาด้วยนะครับแต่นวัตกรรมใหม่ของเครื่องยนต์เทอร์โบในยุคนั้นกลับไม่ได้การ จุดเชื้อไฟให้ลุกติดแต่อย่างใดนะครับมันไม่ได้รับการยอมรับมานะครับก็ทำให้สายพันธุ์ของอ่าที่ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบหลากหลายแบรนด์แดนซามูไรก็ไม่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นยุ่งยากมากกว่าหรือว่ายังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรแบบไหนอย่างไรหากสนใจก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับภาพรวมของนวัตกรรมยุค เจ็ดสิบบน Honda ซี เอ็กซ์ Series Series Honda ซี เอ็กซ์ รวมถึง จี แอล แล้วก็ จี แอล หกร้อยห้าสิบ Silver Wing ด้วยนะครับ จี แอล มีทั้งบล็อกห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับซึ่ง ได้รับการพัฒนาและออกจำหน่ายในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สำหรับ ซี เอ็กซ์ นะโดยสิ้นสุดการผลิตในตลาดส่วนใหญ่ในช่วงกลางทศวรรษปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ การออกแบบนั้นประกอบด้วยคุณสมบัติและก็เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่ธรรมดาเลยก็ว่าได้ในยุคสมัยนั้นเช่นระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวหรือน้ำนั่นแหละครับการสตาร์ทด้วยไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนโดยเพลาที่ไม่ต้องบำรุงรักษามากล้อแบบคอมสตาร์คาร์บูเรเตอร์แบบ ซี วี แล้วก็ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบสตาร์ทไฟฟ้ารวมทั้งมีเรื่องราวของอ่าหัวฉีดเข้ามาด้วยหัวฉีดน้ำมันก็มีใช้ในบางรุ่นบางเวอร์ชั่นนะครับลองติดตามต่อไปมีรุ่นไหนมั่งส่วนระบบส่งกำลังผู้เครื่องยนต์ ซี เอ็กซ์ มีความแปลกใหม่นะและไม่เคยมีการออกแบบว่าซ้ำกันก่อนก็ได้เพื่อรักษาเครื่องยนต์ให้แคบลงจึงถูกสร้างเป็นรูปตัว V แปดสิบ องศานะครับถือว่า ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย นี่บล็อกห้าร้อย รุ่นแรกเป็นเป็นเป็นรุ่นแรกที่ติดตั้งเครื่องยนต์แบบ V แล้วก็ เป็นแบบสูบ V แปดสิบ องศานะอันที่สูบ V แปดสิบ องศาทำมันมันทำให้เกิดสมดุลหลักไม่สมบูรณ์แบบเท่าใดนักเมื่อเปรียบเทียบสูบ V เก้าสิบ องศาแต่ Honda ก็ได้แก้ไขสมการโดยปรับมุมเอียงของกระบอกสูบนะครับด้วยเหตุผลการปรับสมดุลที่ดีแทบไม่มีผลกระทบกระทบใดๆจากข้อมูลที่ผมได้มาเขาบอกมานี้เครื่องยนต์ก็ไม่มีสั่นนะอันที่จริง ซี เอ็กซ์ เนี่ยทำงานได้ราบรื่นถ้าเปรียบเทียบกันกับโมโตคุชิซึ่งเป็นการวางลูกสูบที่ใกล้เคียงเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับแต่ของกุชชี่นั้นเป็น เก้าสิบ องศานะถือว่าเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ตามหลักทฤษฎีระหว่างกระบอกสูบนะครับ ซี เอ็กซ์ Series มีลักษณะเด่นที่เครื่องยนต์วางยาตามยาวหรือ long longitudinal นะครับ Engine Configuration เช่นเช่นเดียวกับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะครับซึ่งต่างจากรถเครื่องที่เป็นเครื่องยนต์แบบ V-twin ส่วนใหญ่ทั้งหมดแต่มันจะคล้ายคลึงกับ layout ของโมโตกุชชี่ก็ว่าได้นะครับแต่ก็แตกต่างจากเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ของค่ายใบพัดฟ้าขาวนะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับโดยเครื่องยนต์สูบ V ของสายพันธุ์ ซี เอ็กซ์ ทั้งหมดเนี่ยตรงที่กระบอกสูบจะยื่นออกมาในมุมเหนือแนวนอนมุมที่รวมอยู่ของ ซี เอ็กซ์ คือแปดองศาและหัวกระบอกสูบจะบิดไปที่ถูกวางที่ ยี่สิบสอง องศากระบอกสูบนะครับเพื่อไม่ให้ท่อไอดีไปรบกวนขาของผู้ขับขี่เวลานั่งขับขี่นะเพลาลูกเบี้ยวจะซ่อนอยู่ที่ฐานของตัว V นะครับระหว่างกระบอกสูบทั้งสองกระบอกโดยทั่วไปแล้ว Honda จะชอบเครื่องยนต์เราจะเห็นเครื่องยนต์ของ Honda เป็นแบบ Overhead C Overhead Camshaft อะไรมากกว่านะครับแต่การบิดหัวกระบอกสูบเนี่ยจำเป็นต้องใช้ก้านกระทุ้งสั้นเพื่อควบคุมวาล์วทั้งสี่ตัวต่อกระบอกสูบโดยแขนโยกแบบแยกแบบแยกส่วนนะครับทำหน้าที่คล้ายกับเป็นก้านกระทุ้งให้กับก้านวาล์วแต่ละอันด้วยนะครับระบบเกียร์นี่เป็นแบบเกียร์แบบห้า speed อยู่ด้านล่างของเพลาข้อเหวี่ยงโดยทั้งคู่จะอยู่ในตัวเรือนเดียวกันนะการจัดเรียงแบบนี้ทำให้เครื่องยนต์มีมีมิติที่สั้นนะตามความยาวนะแต่ค่อนข้างสูงเครื่องยนต์ดูเหมือนสูงนะครับเครื่องยนต์มีอัตราส่วนกำลังอัดที่ สิบจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง และก็รอบ redline อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสิบ รอบต่อนาทีสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย รุ่นแรกนะเช่นเดียวกับ Honda Goldwing ในเกียร์จะหมุนไปในทิศทางตรงข้ามกับเครื่องยนต์เพื่อช่วยต่อต้านแนวโน้มของแรงบิดของเครื่องยนต์ที่จะทำให้ตัวรถให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเล็กน้อยเมื่อเมื่อเปิดหรือปิดคันเร่งเราจะมีความรู้สึกนี้นะ ซี เอ็กซ์ ถือว่าเป็น รถที่ใช้เครื่องยนต์ V-twin รุ่นแรกที่ Honda สร้างขึ้นมาโดยในตอนแรกได้รับการออกแบบให้เครื่องยนต์เป็น V-twin เก้าสิบ องศาในรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้าร้อยห้า สามร้อยห้าสิบ ซี ซี ขอโทษนะครับซึ่งรุ่นนั้น ซี เอ็กซ์ สามร้อยห้าสิบ ไม่ได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณชนอย่างใดนะครับเพียงแต่ออกมาเป็นต้นแบบลองของ Honda ครั้งแรกก่อนที่จะมี ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ออกมาจริงๆนะครับระบบขับเคลื่อนนี่ของ ซี เอ็กซ์ ทั้งหมดเป็นขับเคลื่อนด้วยเฟืองท้ายด้วยระบบเพลานะครับโดยส่งกำลังเพลาขับแบบมีร่องลิ่มพร้อมข้อต่ออเนกประสงค์หนึ่งข้อนะครับเพลาขับใช้เฟืองแบบเอียงซึ่งล้อจะเชื่อมต่อกันด้วยไดแบบชุดคลัตช์นะครับคล้ายๆกันนะซึ่งจะดูดซับและก็ลดแรงกระแทกและลดแรงสั่นสะเทือนของเพลาขับได้ไดแบบเอียงจะหมุนในอ่างน้ำมันและก็มีหัวจระบีสำหรับ จะมีลูกปืนเพลาด้วยเช่นกันนะครับวงล้อของ ซี เอ็กซ์ จะเป็นวงล้อแบบคอมสตาร์โดยเฉพาะ ซี เอ็กซ์ รุ่นแรกๆนะผสมผสานความยืดหยุ่นของความแข็งแกร่งและคุณลักษณะแบบไม่มียางในนะครับใช้ล้อแบบชิ้นเดียวยางก็เป็นยางแบบไม่มียางในล้อคอมจริงๆล้อแบบคอมสตาร์ของ Honda เปิดตัวมาก่อนแล้วในรุ่น ซี บี สองห้าศูนย์ ที กับ สี่ร้อย ที Dream ถ้าผมจำผิดขออภัยนะครับรวมถึง ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอฟ สอง ก็ใช้วงล้อคอมสตาร์รวมทั้ง Goldwing จี แอล รุ่นแรกเลยนะครับแต่ทุกรุ่นที่กล่าวมาใช้ยางแบบมียางในแต่สำหรับ cx ซีรี่นี่ใช้ยางแบบไม่มียางในนะครับหรือยาง tubeless นั่นเองนะครับส่วนเฟรมส่วนเฟรมนั้นก็เป็นเฟรมแบบเหล็กคู่นะครับ twin tube นะครับโช้คก็เป็นโช้คหน้าแบบไฮดรอลิกโช้คหลังโช้คคู่สปริงแต่ก็มีการปรับมาในแต่ละเวอร์ชันนะนะมีทั้งเวอร์ชันหลังๆก็มีแบบโช้คแบบ monoshock Pro-Link ของ Honda นะครับโมเดลที่ขายในยุโรปในอเมริกาก็ต่างกันเรื่องของดิสเบรกในยุโรปอาจจะมีจานดิสเบรกคู่แต่ในอเมริกาเป็นจานดิสเดียวก็มีนะครับมันแตกต่างกันโดยเฉพาะ จี แอล ห้าร้อย กับ จี แอล หกร้อยห้าสิบ ไอ แล้วก็รุ่นเทอร์โบจะเห็นได้ชัดเจนนะแต่ภายหลังก็มีการเพิ่มเติมเป็นเบรกคู่ด้วยนะสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย บี รุ่นดั้งเดิมนี่จะเป็นแบบธรรมดาทั้งหมดนะครับดิสเบรกก็ดิสเดียวนะรุ่นหลังๆจากปีหลังจากปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็ใช้จานดิสแบบคาลิเปอร์ลูกสูบคู่แทนคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวรุ่นก่อนๆนะครับรุ่นเทอร์โบรุ่นยูโรเอ็กยูโรสปอร์ตเนี่ยดรัมเบรกหลังถูกแทนที่ด้วยคาลิเปอร์ลูกสูบคู่นะครับและก็ดิสเฟรมก็เฟรมขนาดใหญ่นะครับโมเดลที่ขายในอเมริกายุโรปค่อนข้างต่างกันเยอะแล้วก็มีเรียกชื่อแตกต่างกันเยอะบางทีผมได้ดูข้อมูลแล้วบางทีผมก็ยังงงคือชื่อชื่อเสียงที่เรียกแต่ละโซนด้วยทั้งที่ตัวรถมันก็เป็นรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันอะไรนี้ทีนี้มามองแต่ละเวอร์ชันนะครับ Honda ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย เวอร์ชันแรกปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเป็นถือเป็นรุ่นพื้นฐานผลิตเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดปลายปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดก็ถือเป็นรุ่นปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับมีถังน้ำมันขนาดใหญ่นะเบาะนั่งแบบขั้นบันไดโปรดดูภาพประกอบนะครับรูปของเบาะนั่งปุกน้ำมันรุ่นแรกจะเป็นทรงกลมปุกปุกน้ำมันเบรกเกียร์นะเอ้ยขอโทษนะครับน้ำมันเบรกนะครับเป็นทรงกลมรุ่นแรกนะเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบแล้วก็ fairing ก็เป็นมี fairing พลาสติกขนาดเล็กแบบมินิที่ที่ใช้ครอบไฟหน้าแล้วก็เป็นก้านไปถึงไฟเลี้ยวด้วยนะครับไฟเลี้ยวยื่นออกมาจากแนวกลางไฟหน้านั่นเองนะผ่าน fairing ขนาดเล็กขนาดมินินะครับ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย รุ่นมาตรฐานนี่ก็ใช้วงล้อคอมสตาร์หน้า เก้า นิ้วหลัง สิบแปด นิ้วนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ V-twin อย่างที่บอกนะให้เพลาข้อเหวี่ยงอยู่ในแนวเดียวกับระบบขับเคลื่อนสุดท้ายของเฟรมและเพลาถูกนำมาใช้ในรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ทั้งหมดนะครับเครื่องยนต์ ห้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ความจุจริงๆนะครับไม่เพียงแต่ระบบระบายความร้อนเท่านั้นแต่ยังมีวาล์วสี่วาล์วต่อกับกระบอกสูบที่ทำงานด้วยก้านผลักนะครับหรือก้านกระทุ้งนั่นเองนะครับแทนที่จะเป็น overhead อย่างที่ Honda เคยใช้ในเครื่องยนต์สี่จังหวะรุ่นก่อนๆมาก่อนส่วนมากจะเป็นเครื่องยนต์ overhead camshaft แล้วก็ overhead นั่นเองนะครับแต่พอมาเป็น ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย สูบ V นี่ใช้แบบก้านกระทุ้งนะครับการออกแบบค่อนข้างจะมีความแปลกใหม่นะมุมโช้คอัพที่ปรับให้ชันเนี่ยแล้วก็เครื่องยนต์ที่สั้นทำให้ฐานล้อสั้นไปด้วยสำหรับ รถที่ดูเครื่องยนต์มันก็อาจจะดูสูงหลอกตานะ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย เป็นหนึ่งในรุ่นแรกที่ใช้วงล้อคอมสตาร์ก็อย่างที่กล่าวมานะครับรุ่น B ต่อมารุ่น B ก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนวงล้อคอมสตาร์แบบกลับด้านนะครับและอ่างน้ำมันก็อ่างน้ำมันเบรกก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างที่บอกรุ่นแรกเวอร์ชั่นแรกรุ่นเดียวนะครับที่ใช้ กระปุกน้ำมันเบรกเป็นแบบกลมแต่เวอร์ชั่นต่อมาก็ใช้กระปุกน้ำมันเบรกเป็นทรงเหลี่ยมทั้งหมดนะครับแล้วก็เวอร์ชั่นหลังๆอย่าง ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย บี อะไรพวกนี้นะครับถังเชื้อเพลิงมีลักษณะเรียวลงด้านหน้าและไฟท้ายทรงพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่ยื่นออกจากแฟลิ่งที่สั้นนะด้านหลังเบาะนั่งแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับก็ทำให้รูปแบบของ ซี เอ็กซ์ ที่แตกต่างกันเช่นแบบมาตรฐานแบบสปอร์ตและแบบ cruiser มันก็ดูแตกต่างกันไปในรูปลักษณ์ภายนอกแต่จริงพื้นฐานของเครื่องยนต์ใช้บล็อกเดียวกันนะครับมาดู อีกเวอร์ชั่นของบล็อกห้าร้อยนะครับคือ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ซี Custom นะครับรุ่น Custom นี้ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะมีถังน้ำมันที่เล็กกว่าและก็แคบกว่า รวมถึงแฮนด์ที่เป็นแบบเรียกว่าแฮนด์แบบ buckhorn นะครับเตี้ยๆหน่อยนะครับไฟหน้าและก็มาตรวัดที่คล้ายคลึงกับ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย Deluxe Deluxe ในปัจจุในในรุ่นอ่าซีรีส์ของ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ยังมี Deluxe อีกนะครับ Deluxe หรือ Deluxe นี่แหละครับไฟเลี้ยวติดตั้งอยู่ แนวท่อโช้คด้านหน้านะสำหรับห้าร้อย Custom นะครับก็ดูภาพประกอบด้วยนะครับแล้วก็รุ่น Custom นี่ก็มีทั้งรุ่นบล็อกห้าร้อยแล้วก็บล็อกหกร้อยห้าสิบซีซีด้วยนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย Deluxe นะครับหรือ Deluxe มาผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เช่นเดียวกับห้าร้อย Custom เหมือนกันมาตรฐานเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันที่รูปลักษณ์หน้าตาเท่านั้นเองนะครับและไฟลงไฟเลี้ยวก็แยกกันนิดหน่อยนะครับตัวเรือนไมล์ก็แตกต่างกันระหว่าง Deluxe นะครับกับ Custom ก็แตกต่างกันนะแล้วก็ยังมี รุ่นอ้อรุ่น Deluxe The เดอะอ่า Deluxe หรือ Deluxe นี่แหละครับผลิตในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เป็นรุ่นสุดท้ายโดยรุ่นแรกผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับก็ปรับมาจากรุ่น ห้าร้อย รุ่นเดิมนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็มี ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย Sport ที่ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดสอง Sport นั่นก็คือขายในในยุโรปนะครับขายในยุโรปจะใช้ชื่อว่า Euro Sport ด้วยเหมือนกันนะครับรุ่น Sport นี่ปรับปรุงมาจาก ห้าร้อย ดั้งเดิมอย่างมากโดยมีการชิ้นส่วนหลายชิ้นนะครับคล้ายๆกับรุ่นที่ใช้ในรุ่นเทอร์โบด้วยสำหรับ ห้าร้อย Sport เนี่ยนะหลายคนเรียก อ่า ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย Sport อี ซี ว่า Euro Sport นะครับก็ว่าเรียกว่ากันไปนะครับมาพร้อมกับโช้คหน้าแบบปรับ preload แล้วพร้อมกลไกปกป้องที่เรียกว่า Trac นั่นเองหรือ Torque Reactive Anti Drive Control ซึ่งเรามักจะเห็นติดตั้งบนรถรุ่นใหม่ๆของ Honda หลากหลายรุ่นในปัจจุบันจริงๆ Trac มันมีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับระบบนี้เป็นระบบควบคุมการทำงานของโช้คและก็จังหวะเบรกให้เข้าด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็รุ่น Euro Sport ห้าร้อย อี ซี เนี่ยครับโช้คหลังเป็น monoshock แบบปรับ preload ได้วงล้อก็มาเปลี่ยนวงล้อเป็น สิบแปด นิ้วนะครับทั้งหน้าหลัง รุ่นดั้งเดิมได้ใช้วงล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว แต่พอมาเป็นยูโรสปอร์ตห้าร้อยนี่ ห้าร้อย อี ซี นะครับใช้วงล้อขนาด สิบแปด นิ้ว วงล้อหน้าขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ สิบแปด ด้านหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ สิบแปด ระบบเบรกก็ได้รับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับมาเป็นแบบ twin pot นะครับเบรกหลังก็ twin pot เหมือนกันสำหรับรุ่นสปอร์ตเรียกว่ารุ่นสปอร์ตห้าร้อย ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย Sport นี่ปรับใหม่หลายอย่างนะครับแผงบังโคลนแผงข้างเบาะนั่งชุดไฟท้ายอะไรพวกนี้ปรับใหม่เยอะนะครับสีสันก็แตกต่างไปมาตรวัดน้ำมันแผงหน้าปัดอะไรก็ปรับเปลี่ยนไปไฟหน้าโครงกลมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเหลี่ยมนะครับการเปลี่ยนแปลงนี่นอกจากนี้นะครับรุ่นหลังๆเนี่ยรุ่นย้อนไปนิดนะครับรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย รุ่นแรกมันจะมีปัญหาเรื่องโซ่ราวลิ้นดังนะครับก็หลายๆรุ่น สองสาม รุ่นแรกจะเป็นปัญหาเรื่องโซ่ราวลิ้นมากๆพอมาถึงห้าร้อย อี ซี Sport นี่ Honda ก็ได้ปรับปรุงเรื่องของระบบโซ่ราวลิ้นมาจากรุ่นแรกๆโดยปรับความตึงเปลี่ยน เปลี่ยนระบบความตึงเป็นแบบอัตโนมัติมาแทนที่รุ่นธรรมดาในรุ่นก่อนที่มีปัญหานะครับการเปลี่ยนแปลงเล่นลดระยะห่างวาล์วแบบมาตรฐานลงด้วยซึ่งอาจเป็นเพราะการควบคุมการผลิตเข้มงวดเกินไปของ Honda ยุคแรกๆทำให้เครื่องยนต์ออกมาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักจนมาถึงรุ่นสปอร์ตก็มีการปรับปรุงแก้ไขหมดนะทั้งไม่มีสลักปรับความตึงโซ่ของราวลิ้นและก็ฝาครอบวาล์วก็ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเรียกว่ารุ่นห้าร้อยสปอร์ตปรับค่อนข้างมากนะน่าเชื่อถือกว่านะครับนอกจากนี้รุ่น ซี เอ็กซ์ หกร้อยห้าสิบ ที่เป็นรุ่นหลังๆก็ใช้มาตรฐานเดียวกับห้าร้อยสปอร์ตในเหมือนกันนะครับในเวอร์ชันเดียวกันเวอร์ชันสปอร์ตเหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันในญี่ปุ่นเองก็มีรุ่นบล็อกสี่ร้อยซีซีออกมาขายด้วยนะเออแปลกนะสี่ร้อยนี่ขายเฉพาะในญี่ปุ่นนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่น จี แอล ห้าร้อย Silver Wing และก็ จี แอล หกร้อยห้าสิบ Silver Wing ด้วยเป็นใช้เครื่องยนต์อ่าเป็นสูบ V แปดสิบ องศาเหมือนกันในอเมริกาก็คือ Interstate นะครับ จี แอล อ่า Silver Wing Interstate ในอเมริกานะขายยุโรปก็เป็น จี แอล Silver Wing เป็นเครื่องยนต์แบบสูบ V นี่เหมือนกันนะครับก็มีการปรับปรุงหลายๆอย่างรวมทั้งระบบโช้คก็เปลี่ยนมาใช้แบบ Pro Link นะครับมีทั้งในรุ่น Pro Wing เอ้ยขอโทษนะครับในรุ่น จี แอล ห้าร้อย Silver Wing เนี่ยก็มีทั้งแบบที่มี fairing เต็มคันแล้วก็แบบไม่มี fairing แบบเปลือยก็มีนะผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่งถึงหนึ่งเก้าแปดสอง สำหรับ จี แอล ห้าร้อย กับ จี แอล ห้าร้อย Silver Wing นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกมีบล็อกหกร้อยห้าสิบด้วยนะครับซึ่งบล็อกหกร้อยห้าสิบก็มีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเข้าไปมีการเพิ่มพัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็แรงม้าก็เพิ่มขึ้นเครื่องยนต์ได้การกับอัปเกรดหลายอย่างนะครับทั้งปริมาตรกระบอกสูบที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับทีนี้มาถึงรุ่นเทอร์โบเทอร์โบของอ่าบล็อก ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย นี่ก็คือรหัสคือ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ที ซี นะครับผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับหลังจากนั้นก็ออกถูกแทนที่ด้วย ซี เอ็กซ์ หกร้อยห้าสิบ ที ดี หรือเทอร์โบปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะแต่ก็ผลิตได้ปีปีเดียวนะครับสำหรับ หกร้อยห้าสิบ อ่าปี แปดสาม นะ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ที นี่ก็มีการติดตั้งเทอร์โบออกมานะครับแล้วก็ระบบหัวฉีดใช้ระบบจ่ายน้ำมันใช้ระบบหัวฉีดนะครับ ซี เอฟ ไอ นะครับเรียกว่าหัวฉีด ซี เอฟ ไอ คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมใช้ Computerized Control คือหัวฉีดแบบเป็นน้ำมันรุ่นแรกนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ที Turbo นะระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ก็ปรับใหม่หมดหน้าจอเป็นแบบ แอล ซี ดี ผสมอนาล็อกด้วยนะครับรุ่นรุ่น สี่ ห้าร้อย ที ห้าร้อย Turbo Turbo รุ่นแรกเนี่ยเพราะว่ามีปัญหาจากข้อมูลมีปัญหาด้านการรอรอบหรือเกิดอาการ lag ขึ้นได้คืออาการรอรอบนั่นเองนะครับแต่ก็ได้มาแก้ไขในรุ่น หกร้อยห้าสิบ เทอร์โบทั้งหมดไม่มีอาการรอรอบนะครับแล้วก็ใช้ระบบกันสะเทือนหลังเป็น Pro-Link โช้ค telescopic นะครับทั้งหมดรูปแบบของของ ตัวเทอร์โบ ห้าร้อย ที ซี กับ หกร้อยห้าสิบ ที เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับ หกร้อยห้าสิบ ที แล้วก็ปรับปรุงหลายอย่างจากตัว ห้าร้อย นะลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หลายจุดเหมือนกันนะซึ่งจริงๆตัว ห้าร้อย ที่เปิดมาก่อนมีปัญหาก็อย่างที่บอกกันแหละมันมันเกิดอาการ lag หรืออาการรอรอบนะครับผม หกร้อยห้าสิบ นี้มีทั้งรุ่นที่เป็นรุ่น standard ธรรมดาแล้วก็มีรุ่น อี ดี มีรุ่น custom ออกมาเหมือนกันนะครับมีรุ่น E ออกมาหรือ Euro Sport ก็มีนะครับในปีส่วนมากอ่าบล็อก หกร้อยห้าสิบ จะผลิตในปีเดียวกันหมดคือปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับบล็อกเทอร์โบนั้นปิดอ่าบล็อกเทอร์โบ ซี เอ็กซ์ ห้าร้อย ที ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดสอง พอ หนึ่งเก้าแปดสาม ก็ทุกซีรีส์ถูกอัพเป็นบล็อก หกร้อยห้าสิบ ทั้งหมดโดยมีรูปลักษณ์คล้ายๆอ่าห้าร้อย เดิมในเวอร์ชั่นที่คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นอ่า custom หรือ อี ดี หรือ Euro Sport พวกนี้นะครับจะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับบล็อก หกร้อยห้าสิบ นี่ได้รับการอัปเกรดมากกว่าไม่ว่าจะเป็นระบบโช้คระบบกันสะเทือนระบบเบรกนะครับระบบ Pro-Link ระบบดิสเบรกอะไรพวกนี้ปรับใหม่หมดนะครับก็ทำให้รุ่น หกร้อยห้าสิบ มันดูน่ามีความน่าสนใจมากกว่าแต่ถ้าว่า ในรุ่นเทอร์โบอ่ะหกร้อยห้าสิบเนี่ยมันมีอายุสั้นมากเพียงปีเดียวซึ่งผลิตในปีต้นปี หนึ่งเก้าแปดสาม พอปลายปีก็ประกาศยุติทันทีทำให้มีตัวเลขการผลิตเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันเท่านั้นโดยนำเข้าไปขายในอเมริกาและก็แคนาดาเพียง สองพันสองร้อย คันแล้วก็มีอีกร้อยคันส่งไปยังอังกฤษส่วนในออสเตรเลียไม่มีไม่มีตัวเลขที่ยืนยันนะครับแต่จากตัวเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคันนี่ก็ถือว่าเป็นยอดที่น้อยมากและเป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จในตลาดอเมริกาเลยนะสำหรับบล็อก หกร้อยห้าสิบ เทอร์โบรวมทั้ง ห้าร้อย เทอร์โบด้วยก็เหมือนกันไม่ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะเพราะว่าในช่วงนั้นในอเมริกาเองเกิด สภาวะเศรษฐกิจที่ ย่ำแย่นั่นเองนะครับทำให้รุ่นเทอร์โบนี่มีอายุการใช้งานที่ไม่ยาวนานเพียงปีเดียวสำหรับบล็อก หกร้อยห้าสิบ แต่จากข้อมูลก็บอกว่าในบล็อก ห้าร้อย เทอร์โบนั้นขายได้ประมาณ ห้าพัน คันนะครับแม้ว่าเครื่องยนต์จะมีปัญหานะส่วนบล็อก หกร้อยห้าสิบ Honda พยายามจะเอามาแก้เกม บล็อก ห้าร้อย โดยการปรับ การแหลกของรอบเครื่องยนต์ลงไปได้แต่ก็ หกร้อยห้าสิบ ที หรือ หกร้อยห้าสิบ เทอร์โบกลับไม่ได้รับการตอบรับที่ดีเท่าใดนะแต่ก็อย่างที่บอกมาอาจจะเพราะเศรษฐกิจด้วยนะครับหลังจากนั้นเทอร์โบของ Honda ก็ถูกยุติลงทั้งหมดเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม รวมทั้งซีรีส์อื่นด้วยนะครับแต่ก็มีขายมาต่ออีกสองปีถึงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้า เข้าใจว่าจะเป็นสต็อกเดิมของ เวอร์ชั่น ห้าร้อย ทุกซีรีส์นะครับทุกเวอร์ชั่นนะครับบล็อกห้าร้อยที่ขายมาถึงปี แปดห้า เข้าใจว่าเป็นสต็อกเดิมเท่านั้นเองจากข้อมูลเขาบอกอย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกนั่นแหละในญี่ปุ่นนี่กลับมีบล็อกสี่ร้อยอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นขาย C C เอ็กซ์ สี่ร้อยกับ จี แอล สี่ร้อย ในญี่ปุ่นจะมีนะครับรวมทั้ง จี แอล หกร้อยห้าสิบ Silver Wing Interstate นะครับซึ่งภายหลังก็จำหน่ายชื่อว่าเป็นรุ่น Limited Edition จี แอล เจ็ดร้อย Wing Interstate นะครับใช้เครื่องยนต์ หกร้อยเจ็ดสิบ ซีซี นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ซี ขอโทษนะครับเหมือนกับบล็อกหกร้อยห้าสิบนะครับทุกอย่างเหมือนกันสำหรับ จี แอล เจ็ดร้อย รุ่น Limited Edition ที่ทำออกมาพิเศษนะครับในขณะที่ออสเตรเลียรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้าร้อยนี่รุ่นมาตรฐานเนี่ยถูกส่งเข้าไปขายเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะรู้จักชื่อหนึ่งคือรุ่น เอ็กซ์ ห้าร้อย Shadow นั่นเองจะเห็นว่าชื่อมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็แตกแยกกันไปเยอะมากโมเดลแต่ละโมเดลของ Honda ผมว่าไม่ใช่เฉพาะ Honda แบรนด์อื่นก็เหมือนกันนะชื่อมันค่อนข้างซับซ้อนนะขายอีกที่มันเป็นอีกชื่อบางทีก็ทำให้สับสนเรื่องข้อมูลเรื่องเรื่องรูปแบบของรถเรื่องสีสันเรื่องปีที่ผลิตด้วยนะครับข้อมูลบางทีมันก็ไม่ได้ตรงกันนะครับแต่ดูตัวรถเป๊กอะไรมันก็ตรงกันเหมือนกันหมดนะครับก็เรียกกันไปตามโซนที่ขายว่างั้นเถอะนะครับก็มีหลากหลายซีรีส์นะครับครับก็เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของสายพันธุ์ Honda ซี เอ็กซ์ Series ที่กลายเป็นชื่อสายพันธุ์ในตำนานซึ่งไม่ได้รับการสานต่อทางจิตวิญญาณมาในยุคปัจจุบันแต่อย่างใดซึ่งต่างจากสายพันธุ์ inline เผ่าพันธุ์ของ Honda ซี บี และอีกหลายเผ่าพันธุ์ที่ได้รับการสานต่อทางจิตวิญญาณของ Honda มาจนถึงยุคปัจจุบันก็ยังคงอยู่บนสายการผลิตของ Honda อย่างที่เราได้ทราบกันนะครับครับคลิปนี้ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มากก็น้อยผมพูดรวมๆนะครับไลฟ์สไตล์ผมไม่ได้แยกแต่ในรูปภาพที่ประกอบผมพยายามจะแยกให้เป็นแต่ละเวอร์ชันนะครับหากมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจผมมาตลอดทุกคลิปนะครับและฝากทุกท่านที่เข้ามาส่องเข้ามาเบิ่งแต่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อะไรให้แต่โปรดได้ใช้ปลายนิ้วของท่านกดนะครับอยากให้ช่องนี้เติบโตให้กำลังใจผมให้กำลังใจช่องก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเราคนคอเดียวกันจิตวิญญาณคนสองล้อเหมือนกันเราจะก้าวและเติบโตไปพร้อมกันนะครับขอบคุณทุกท่านและกับคารวะนะครับมีอ่ามีมีคำเปรียบเปยไว้ว่าบางครั้ง ก็ต้องใช้ชีวิตให้เหมือนเต่าบ้างก็ดีถึงไม่จะเดินช้าแต่ไม่เคยเดินถอยหลังเขาบอกอย่างนี้นะในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบเรามักถูกกดดันให้ต้องไปให้เร็วต้องสำเร็จเร็วต้องทันคนอื่นแต่ความจริงแล้วชีวิตไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครนะครับฉะนั้นเราจะไปเรื่อยๆอย่างเต่านะครับเต่าเดินช้าแต่เต่าก็เดินอย่างมั่นคงไม่รีบร้อนนะครับนี่ก็เอาอ่าปุจฉาคำพังเพยมาฝากทุกท่านนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์นะครับร่างกายสุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงนะครับขี่รถของท่านไปทุกแห่งหนไม่ว่ารถใหญ่รถเล็กรถเก่ารถใหม่ขอให้มีความปลอดภัยตลอดเส้นทางเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตรวจเช็คของท่านตรวจเช็ครถของท่านให้มีความพร้อมตลอดการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผมคลิปนี้ยาวนิดไม่นิดละมากเลยครึ่งชั่วโมงนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครั้งครับ